ใช่อะหล่อไหมคะ
เป็นลุคเป็นลุคอะไรคะวันนี้
จริงๆ เป็นลุคจากแบรนด์ที่อยู่ในสยาม Discovery ครับแต่ว่าเป็น
อ่า
Mix and Match อยู่ในโซนชั้น M คือเป็นโซน
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ๋อ ครับ
เออ
เป็นการ match เสื้อผ้าจากแบรนด์ในสยาม Discovery ชั้น M แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ผมมาช้อปปิ้งบ่อย จริงๆ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เขาชวนมาร่วมงาน
แสดงว่ามันตรงกับไลฟ์สไตล์เรา
ผมว่าตรงไหม ผมว่าที่นี่หลากหลาย แล้วก็มันมีแบรนด์ที่ไม่คิดว่าจะเจอ ก็เจอที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่ละแบรนด์มันก็แบบมาอัดแน่นกันอยู่ในสยามดิสคัฟเวอรี่เนาะทำให้ทุกคนมีทางเลือก
คือจริงๆผมว่าถ้าใครได้มาเดินที่เนี่ย ลองตั้งใจเดินสักรอบ จะรู้เลยว่าแต่ละแบรนด์ที่ที่เขาเอามาลงที่เนี่ย มันถูก select มาจริง ๆ มันไม่ใช่การแบบจับมารวมเฉยๆ มันมันคือดูออกเลยว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ชนแบรนด์นี้ข้างหลังเป็นแบรนด์นี้อย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยคิดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
พอมาเดินทีนึงช็อปหนักขนาดไหนคะสำหรับต่อ
สำหรับตอนนั้นนะพอ
โอ้ยฐานะแค่ผมเนี่ยผมก็เล็กน้อยฮะเล็กน้อย
โอ้โห เออ
มีบ้างมีบ้าง ให้ให้รางวัลตัวเองบ้าง
อ๋อ
แต่ก็คือเน้นที่ชอบสไตล์ที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ใช่เพราะเพราะส่วนใหญ่ผมว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องแต่งตัวให้เหมือนใครหรือก็ไม่ได้ต้องให้ใครมาแต่งเหมือนเรา
อืม เออ
เราเราเอาที่เรารู้สึกว่ามัน comfortable กับเรา แล้วก็เป็นสไตล์เราครับ
เอาฝากแฟนๆหน่อยว่าที่นี่มีอะไรให้คุณมาค้นหาเยอะนะ
ครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับสยาม Discovery จริง ๆ ได้ทุกชั้นแหละ แต่ก็มี recommend ชั้น M อยู่เหมือนกันว่าลองมาดูนะครับผมมีอะไรที่คุณตามหาแน่นอนครับ
อ่ะเพลงล่าสุดตำนานเกิดใหม่นะ
ตำนานเกิดใหม่
ไม่ใช่เกิดใหม่สิการสลองสองปี
ความแฝดกับ
ความแฝดมามีคนแซวกันตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่เขา
อันนั้นเป็น
พีพีเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ
เป็นน้องตัวผอมกับพี่ตัวอ้วนแล้วกัน
อ๋อ
น้องผอมแล้วน้องผอมมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆตอนอยู่ในนาดาวเพื่อนๆก็แซวกันไหมคะหรืออะไรยังไงความ
เอ่อในนาดาวไม่ไม่ค่อยแซวแต่ว่าพี่ยงแซว
ใช่ไหม
จริงๆพี่ยงพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าว่ามีก่อนที่พีพีจะเข้ามาเขาเคยบอกผมว่า เดี๋ยวจะมีคนคนหนึ่งที่หน้าเหมือนนายเลยอะเข้ามา
เออ
ตอนนี้พี่ยง
<laughs> ผมก็แบบไม่ใคร
ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่าเหมือนไหมพอพอมาล่าสุดอะพอมาล่าสุดที่แบบมายืนคู่กันแล้วถ่ายรูปอะ
ไม่ จริง ๆ แล้วหลังๆอะพีพีอะชอบให้ผมไปยืนหน้ากระจกเป็นเพื่อน
เออ
แล้วก็ชอบทำหน้าอย่างเงี้ย
เพราะ ทำแล้วเหมือน
พี่พี่ทำมุมนี้มุมนี้อ่ามุมนี้เหมือนอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ซึ่งมันก็แบบ
ก็น่ารักดีน่ารักดี
ตอนที่พี่ยงบอกว่าจะมีคนเหมือนเราเข้า มาแล้วพอพีพีเข้ามาจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนฉันหรือเปล่าอะไรตอนนั้น
โอ้
ไม่เหมือน
ตอนแรกที่เข้ามาไม่รู้สึกเลยแบบไม่ได้รู้อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้คิดอะฮะ
เออ เออ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่เห็นเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันไปนานเข้านานเข้า ก็คล้ายๆมั้งฮะ มีผมว่ามันมีบางมุมแหละบางมุมที่คล้ายๆกัน
เห็นแฟนๆเราชอบชอบ ชอบเรียกไงกันลองตองตี
ดีครับเป็นละครที่ผมชอบ
เออ อ่ะตอนนี้โปรเจกต์ต่อ
ครับ
ซุกซ่อนไว้อยู่แต่ยังไม่เปิดเผยไม่ได้ถูกไหม
ครับ
มีกำลังจะมีด้วย
เดือนหน้านี้เริ่มเปิดกล้องครับ
อ่า
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเราได้เจอกันช่วงพฤศจิ
อืม
เดี๋ยวจะบอกแล้วว่าเรื่องอะไร
เอาเอา
เพราะเหมือนตอนนี้ เพิ่งวางตัวแสดงเสร็จ
เออ
แล้วก็ เริ่มเวิร์กช็อปไปได้ครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อน
อ่า
ครับ
สิ
มันเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของเราพอมันได้เริ่มผลงานใหม่ๆ
ท้าทายท้าทายทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งผู้เล่น
อ่า
ทั้งผู้กำกับแล้วก็ เป็นบ้านเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่คุ้นเคยแล้วเราอยากแบบ
อืม
อยากกลับมาร่วมตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นได้อีกหนึ่งหลังที่คุณเคยแต่ยังเปิดเผยไม่ได้
ใช่
เออ
นี่ก็พยายามให้สุดๆแล้วนะ
เออ
คือถ้าแบบเปิดออกมาแล้วจะเซอร์ไพรส์แฟนๆหรือยังไงไหมคะ
ไม่รู้เลยครับพี่แต่ว่าเชื่อใจได้เต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดไม่ให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อืมอืม เพิ่งเปิดกล้องไปใช่ไหมเอ้ยหรือว่ากำลังจะกำลังจะมันตื่นเต้นใจฟูแค่ไหนกับการที่จะลงไปทุ่มกับมัน
ยังครับกำลังจะ ผมตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้มาก
อืม
เพราะว่าหลายๆส่วนที่ผมได้เจอกับเพื่อนร่วมงาน แล้วผมรู้สึกว่า โชคดีอีกแล้วเราได้อยู่ในทีมที่เขาอยากทำงานอีกแล้ว มันก็ปลื้มใจสำหรับคนทำงาน
ซึ่งทุก ซึ่งทุกครั้งที่ต่อตื่นเต้นกับโปรเจกต์อะไรบางอย่างมันจะแบบกระแทกใจแฟนๆแน่นอน
พี่อย่าพี่อย่าเพิ่งพูดนำ
เหรอเหรอ
รอให้มันออนก่อนผมกดดันอันนี้กดดัน
เออ
แต่ว่าธนภพก็ขึ้นชื่อในเรื่องแบบความเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมณตอนนี้เราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงพิเศษไหมคะ
ก็เตรียมครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าโปรเจกต์นี้เป็นครั้งแรกที่น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมมีเวลาน้อยสุด ก็ต้อง
ในการเตรียมตัว
ก็ต้องวัดกึ่นกันพอตัวฮะ แต่ก็ใช้ทุกนาทีที่มีนะแบบพยายามใช้ให้เยอะที่สุด
บอกแฟนๆหน่อยว่าโปรเจกต์เนี้ยจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างกันเมื่อไหร่อะไรยังไง
สำหรับโปรเจกต์ใหม่คิดว่าต้นปีหน้านี้เจอกันค่อนข้างแน่นอนครับค่อนข้างแน่นอนแล้วก็ น่าจะเป็นภาพอะไรใหม่ๆ เพราะสำหรับผมมันใหม่มากแล้วก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะ ก็ฝากทุกๆคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ support กันไปเรื่อยๆด้วยครับ
โอเค เดี๋ยวแยกนะ